สำหรับคนที่หาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำ Wisdom Top Up ที่ถูกกว่าเติมเอง และมีเกมมากมายอาทิเช่น มหาเวทผนึกมาร Soul Land New World Valorant ROV ปลอดภัย 100%บริการเติมเกมด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง หรือกดลิงก์ด้านล่างของเราได้เลย
กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Soul Land New World กับผม NT Channel นะฮะคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมมาทำความรู้จักตัวละคร UR กันดีกว่าครับก่อนที่จะเข้าไปในเซิร์ฟไทยนะซึ่งกิจกรรมของตัวละคร UR เนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกับตัวละครระดับ SSR อยู่นั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็เลยอาจจะมาทำเป็นไกด์ละกันนะครับผมสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเซิร์ฟจีนหรือเซิร์ฟนอกนะครับผมสิ่งที่ควรรู้ก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟไทยมีอะไรบ้างละกันเนาะซึ่งตัวละครที่ผมจะมาเป็นไกด์ในวันนี้นะครับผมหรือว่าพามาเป็นตัวละครทดลองในวันนี้คือตัวละครอาอินนั่นเองนะครับระดับ UR นะสิ่งที่เพื่อนๆมองอย่างแรกนะผมก็คือความแตกต่างในการใช้ตั๋วสุ่มใช่ไหมครับซึ่งตั๋วสุ่มเนี่ยตัวละครตู้ธรรมดาใช้เป็นสีฟ้าครับและตู้ตัวละครระดับ SSR เพิ่ม rate up เนี่ยใช้เป็นสีทองใช่ไหมแต่ตัวละครระดับ UR นะครับผมจะใช้เป็นสีแดงนะครับนี่เลยนะครับผมสำหรับในการตั๋วสุ่มนะถามว่า rate up ตัวละครระดับ UR เนี่ยที่พามาให้สุ่มในวันนี้เนี่ยมันจะมีในเรื่องของเพิ่ม rate up ตัวละคร SSR ตัวละครอะไรบ้างดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราพามาดูซิว่าเพิ่มตัวละครอะไรบ้างครับผม ขออนุญาตพามาส่องกันนิดนึงกดตรงไหนวะเนี่ยอ๋อตรงนี้ครับผมเจอละซึ่ง rate up นะครับผมสำหรับ UR นะผมก็จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งเลยละกันนะครับก็คือมันจะไม่ได้ตัวละครอย่างเดียวครับมันจะได้ใบสุ่มตรงนี้ด้วยครับซึ่งใบนี้เดี๋ยวเราจะพูดอีกทีหนึ่งละกันว่าทำอะไรได้เนาะแต่เรามาดูเรื่องของตัวละคร SSR กันก่อนครับซึ่งในเรื่องของตู้นะครับผมก็จะเป็นตัวละครเพิ่ม rate up ธรรมดาเลยนะผมจะไม่มีถังซานค้อนปูกระบี่เฉินซินหรือหูรีน่าอะไรต่างๆก็จะไม่มีให้นะผมก็จะมีแค่ไอตัวละครพวกนี้เลยนะครับผมกีกี้นะครับผมมันก็ไม่เชิงกีกี้หรอกนะมันก็เก่ง <laughs> และทางเกมก็บอกไว้แล้วนะครับผมว่าเหมือนจะเป็นการันตีอยู่ที่70 ครั้งนะครับผมถ้าใครเนี่ยเกลือสุดๆเนี่ย70 ครั้งน่าจะได้ตัวละครระดับ UR แน่นอนนะและในการที่สุ่มเกินครั้งที่ 53ในผม rate up ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมเป็น 5.5 นะฮะทำให้ออกตัวละคร UR ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่การันตีก็อยู่ที่ 70 ครั้งนั่นเองนะครับผมอารมณ์ประมาณนี้เนาะซึ่งตู้นี้ผมก็จะมีทั้งเศษอาอินแล้วก็จะมีทั้งตัวละครอาอินเลยละกันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่าไอใบเนี่ยทำอะไรได้บ้าง มาแล้วครับผมกิจกรรมเรื่องของใบก็คือเอาไปแลกของได้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธประจำตัวของตัวละครนั้นๆที่มาเพิ่ม rate up รวมถึงในการที่ได้รับ rune สีแดงด้วยนะฮะดูดิแล้วก็จะมีของจิปาถะเยอะแยะมากมายนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยในเซิร์ฟจีนเนี่ยสามารถดองใบนี้ได้นะครับผมเลยผมรู้สึกว่าไม่จำเป็น ถ้าเพื่อนๆสุ่มตัวละคร UR มาแล้วเนี่ยเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องรีบแลกนะผมแนะนำว่าให้ไปแลกอาวุธที่เพื่อนๆน่ะใช้ตัวละครตัวนั้นดีกว่านะครับอย่างเช่นเพื่อนๆเล่นถังห้าวนะครับเพื่อนๆก็ดองไอ้ตรงเนี้ยแล้วก็ไปรอถังห้าววนกลับมานะครับผมแล้วค่อยแลกละกันนะครับเพราะว่าตู้ตัวละครระดับ UR เนี่ยมันก็จะเหมือนตัวละคร SSR นะครับมันก็จะมีวนตู้กลับมาเหมือนตัวละคร R in ที่วนกลับมาให้สุ่มในตอนนี้ละกันนะฮะ สิ่งแรกที่จะเหมือนกับตัวละคร SSR นะครับคือในการที่ปั้นตัวละครเพิ่ม rate up ตัวละครตัวนั้นนะครับจะได้รับของต่างๆมากมายละกันนะครับในการอัพดาวอาอินเนี่ยก็ได้รับของเช่นกันละกันเนาะเห็นปะครับก็จะมีของตามนี้เลยละกันนะครับผมถ้าใครนะครับผมไม่ได้สายเติมหนักเนี่ยสำหรับเรื่องตรงนี้นะครับน่าจะฝันอยู่นะครับผมน่าจะได้ยาก <laughs> อะไรทำนองนั้นเลยละกันนะครับผมก็ขออนุญาตตัดทิ้งไปอย่างต่อไปคือกิจกรรมที่จะมาคู่กับตัวละคร UR นะครับซึ่งณตอนนี้ที่ผมเล่นในเซิร์ฟจีนเนี่ยตัวละคร UR มาเมื่อไหร่เนี่ยผมกิจกรรมแบบนี้ก็จะมาตลอดนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเซิร์ฟไทยเนี่ยเอาตัวละคร UR เข้ามาตัวแรกเนี่ยจะมีกิจกรรมนี้เข้ามาเลยหรือเปล่านะครับแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าน่าจะมีละกันนะฮะซึ่งภารกิจเนี่ยมันจะแบ่งเป็นทั้งหมด2โซนละกันนะครับโซนแรกเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ทำแบบ dungeon ภายในเกมละกันเนาะอย่างที่2เนี่ยผมก็เป็นการสุ่มตู้ rate up ตัวละครตัวนี้ละกันนะฮะซึ่งสูงสุดเนี่ยผมก็คือ140 ครั้งนะครับผมถ้าใครสุ่มได้เยอะนะครับผมก็ได้รับแต้มพวกนี้ไปเลยละกันนะฮะซึ่งแต้มพวกนี้ถ้าเราสะสมได้มากนะผมก็จะได้รับในเรื่องของตั๋วสุ่มแล้วก็ชิ้นส่วนที่จะไปอัพเลื่อนขั้นตัวละครได้แล้วก็ได้รับตัวละคร UR ไปเลยละกันนะครับผมก็คือ R in เนาะเห็นไหมฮะและรวมถึงกิจกรรมตรงนี้เนี่ยผมอย่างแรกตรงนี้ก็คือ dungeon ใช่ไหมที่ผมบอกไปข้างต้นครับมันก็จะแบ่งเป็น2อย่างเหมือนกันครับก็ดูจากตรงนี้ละกันนะฮะมันจะไม่เหมือนกันนะครับซึ่งถามว่าแตกต่างกันยังไงนะครับไอ้3อันแรกเนี่ยจะเป็นรายวันครับมันจะ reset ให้รายวันแต่ถ้าอันสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นในการที่ถาวรครับก็คือกิจกรรมสมมตินะฮะอยู่8วันก็คืออันนี้อยู่แค่ครั้งเดียวละกันนะฮะก็จะไม่วนแล้วก็จะไม่รีแล้วแต่ไอ้ที่เหลือเนี่ยมันก็จะวนไปเรื่อยๆละกันเนาะ ซึ่งสำหรับกิจกรรมนี้ก็สำหรับผมถือว่าดีนะฮะเพราะว่าเราแค่เล่น arena นะผมก็ได้รับตั๋วสุ่มไปเลย6ใบละกันผมรู้สึกว่าตรงนี้ก็ถือว่าไม่แย่ละกันนะฮะ และอย่างต่อไปนะครับผมที่ผมจะพูดถึงเลยละครับผมก็คือนี่เลยผมรางวัล login นะฮะสำหรับเรื่องรางวัล login เนี่ยก็จะได้รับตั๋วสุ่มทั้งหมดอีก2ใบละกันนะครับผมก็จะมี limit เล็กๆน้อยๆก็ถือว่าโอเคนะก็ไม่ได้แย่นะผมสำหรับตรงนี้นะ ดีกว่าไม่แจกตั๋วสุ่มให้เราเลยละกันนะครับผมอย่างต่อไปผมคือการที่ใช้เพชรซื้อแล้วซึ่งอันเนี้ยข้อแตกต่างของตัวละคร SSR กับตัวละคร UR เนี่ยก็คือตรงนี้เลยนะครับผมและแตกต่างมากๆครับคือเพื่อนๆอาจจะรู้อยู่แล้วในเซิร์ฟไทยนะครับว่าตั๋วสุ่มตรงนี้เนี่ยที่เรากดซื้อกันเนี่ยของระดับ SSR เนี่ยเราสามารถซื้อเท่าไหร่ก็ได้ครับซื้อ100ใบซื้อ200ใบก็ได้ฮะแต่พอมาเป็นตัวละครระดับ UR นะครับผมไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์แรกๆหรืออีเวนต์หลังๆนะครับผม ตั๋ว limit อยู่ที่ 10 ใบครับผม ก็คือซื้อได้แค่ 10 ใบเท่านั้นนะ ก็คือ 2,880 เพชรนะครับผม ไม่สามารถซื้อได้มากกว่านี้แล้ว ถ้าอยากซื้อได้มากกว่านี้นะครับผม เพื่อนๆต้องใช้เงินในการซื้อแทนนั่นเองนะฮะ ถึงจะได้รับพวกนี้ไปเนาะ โอเคครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปเลยก็จะเป็น limit ในการซื้อของมันละกัน ทำให้ผมนะครับผมรู้สึกเลยนะครับว่าในการที่ได้รับตัวละคร UR เนี่ยก็ถือว่ายากพอสมควรนั่นเองนะฮะ แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยละกันนะครับว่าไอ้10 ครั้งตรงนี้ที่ผมจะสุ่มเนี่ยหรือเพื่อนๆได้รับมาเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่ามีโอกาสได้รับตัวละครตัวอาอินอยู่แล้วนะครับผมซึ่งในเซิร์ฟจีนเนี่ยก็มีคนสุ่ม 10 ครั้งได้ตัวละคร UR เยอะแยะไปแล้วกันนะฮะแล้วผมมั่นใจเลยว่าถ้า UR ในเซิร์ฟไทยมานะครับผมต้องมีคนขลิงแน่นอน ซึ่งคนนั้นขอเป็นผมได้ไหม GM <laughs> อันนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับพามาดูกิจกรรมของ UR ที่ผมรู้สึกว่าใกล้เข้ามาในเซิร์ฟไทยแล้วแหละนะครับผมอีกไม่นานเนาะก็เลยพามา survey หรือว่าพามาเยี่ยมชมกันก่อนละกันนะครับผมว่าในเซิร์ฟเนี้ยมันมีกิจกรรมอะไรบ้างที่เข้ามาพร้อม UR ละกันนะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะฮะถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเดียวมากเลยละกันนะฮะและเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับ
หน้าตาไม่หล่อครับ แต่บอกเลยว่ารักจริงจะดูแล ให้ดีไม่มีคำว่าทอดทิ้งเลย ไอ้พวกผู้ชายที่หน้าตาดีก็บอกเลยว่าคบไม่ได้ไม่อยากให้ดูที่หน้าตา อยากให้มาดูที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no เห็นคนมีคู่รักบอกเลยมันชอบมายียวนอย่าให้มีบ้างนะครับ จะไม่ทำแบบนี้ชัวร์และเห็นเธอโพสต์ว่าโสดไอเราก็ทักลัว สักพักผู้ชายตอบเอาไอเวนเธอโกรธผัว